ตัวแบบนี้เลยนะคะ พวกเครื่องในปกติจะไม่ใส่มาให้ ฝรั่งเขาไม่นิยมกิน เราต้องบอกพนักงานไว้ค่ะว่าเอาเครื่องในมาให้ด้วย โรยเกลือโรยพริกไทยลงไปให้ทั่ว มะนาวหั่น1ลูก กระเทียม 3-4 กลีบ ใส่ใบไทม์ใบกระวานอบแห้ง ใช้ไม้จิ้มฟันกลัดตรงตูดเอาไว้ เป็นเมนูที่ทำกินทุกอาทิตย์ และเป็นเมนูที่ได้กินในการมาเที่ยวฝรั่งเศสครั้งแรก ใครยังจำเมนูแรกที่มาเที่ยวบ้านแฟนได้ไหมคะ แฟนทำอะไรให้กินบ้าง จากนั้นเราก็จะมาเตรียมผักทำคาตาทุยกันค่ะ หลักๆ ก็จะมีพริกหยวก3สี มะเขือม่วง บวบ มะเขือเทศ ขั้นตอนแรกเราก็เอามะเขือม่วงมาผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ ผัดเพื่อไม่ให้ผักมันเหม็นเขียวค่ะ ทุกครั้งที่เอาผักลงไปก็ต้องโรยเกลือลงไปนิดหน่อย ผัดให้ได้สีสวยๆเล็กน้อย แล้วก็ตักขึ้น ทำแบบนี้วนไปในหม้อเดิมค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกตั้งให้ร้อน ใส่ผักลงไป ใส่เกลือลงไป ผักไม่ต้องสุกมากแต่ว่าขอให้ได้สีสวยๆ ตัวของพริกหยวกคือเอาเปลือกด้านนอกออกแล้วนะคะ จะได้มาแบบนี้ ทำไปด้วยดูไก่ไปด้วยค่ะ กลิ่นหอมมากเลย คาตาทุยบ้านนี้จะใส่พริกลงไป1เม็ด จากนั้นก็เอาหัวหอมลงไปผัดให้เข้ากันจนสุกสีใส แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป ผัดให้เข้ากันจนส่งกลิ่นหอม ใส่ใบไทม์และใบกระวานอบแห้งลงไป2มัด แล้วก็ทยอยใส่ผักของเราลงไปค่ะ ถ้าดูแห้งๆก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปเพิ่ม ใส่มะเขือเทศลงไปคนให้เข้ากัน เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใช้ไฟกลางต้มไปในหม้อประมาณ 45 นาที ขณะนี้ไก่ของเราก็ออกจากตู้อบแล้วเรียบร้อย สีนี่เหลืองน่ากินมากค่ะ ได้เวลาก็มาเปิดฝา เช็คเครื่องเคียงของเราในวันนี้กันค่ะ เราจะกินคาตาทุยเป็นเครื่องเคียงกับไก่อบนะคะ ชอบกินส่วนไหนของไก่กันคะ ของเราคือส่วนไหนก็ได้ขอแค่มันติดหนังมาด้วยก็พอ เพราะเราจะไม่ทรมานความรู้สึกตัวเองด้วยการกินอกไก่ล้วนๆเด็ดขาด และทุกอย่างก็พร้อมแล้ว ไปลองทำกันดูนะคะ อร่อยมากๆจ้า